ไหนใครกำลังตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์ทีมของน้องชมพู่ Orlando Valkyries กันบ้างคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยแห่งเมืองชุมพรค่ะ คือต้องเน้นย้ำแหละว่าชุมพรนั้นเพราะว่าบางทีเราก็แหลงกลางไม่ค่อยชัดนั่นคือเวลาคนใต้พูดภาษากลาง แต่ละจังหวัดก็พูดไม่เหมือนกันรู้ไหม ความทองแดงของแต่ละจังหวัดมันจะผิดแผกแตกต่างกันไป อย่างคนชุมพรเวลาพูดกลางก็จะประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าลงไปทางใต้ใต้ไปสุราษฎร์ไปนครก็จะแรงอีกแบบนึงนั้น การแข่งขัน Major League Volleyball ของประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ทุกทีมได้ประมือกันครบหมดแล้วค่ะ เริ่มจะมาแข่งกันในรอบที่สองแล้วนะ ลีกนี้เขาแข่งกันทั้งหมด สี่ รอบค่ะ และแมตช์ที่กำลังจะถึงนั่นก็คือ Orlando Valkyries ทีมที่เราเชียร์อยู่ค่ะ จะพบกับ Indy Ignite และตอนนี้ Indy Ignite ค่ะ กลายเป็นทีมที่อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางค่ะ แข่งไปแล้วทั้งหมด แปด แมตช์ด้วยกัน ชนะ หก แพ้ สอง อันดับที่สองก็คือ ดัลลัส แข่งไปแล้ว เก้า ค่ะ ชนะ หก แพ้ สาม อันดับที่สามก็คือ โอมาฮา ซูเปอร์โนวา แข่งไปแล้ว สิบเอ็ด ค่ะ ชนะ เจ็ด แพ้ สี่ Orlando Valkyries ค่ะ แข่งไปแล้ว เก้า แมตช์ชนะ ห้า แพ้ สี่ สังเกตดูนะคะ เวลาชนะก็ชนะติดๆกันค่ะ สาม แมตช์แรกชนะหมดเลย ชนะแกรนด์ราปิดไรท์ชนะซานดิเอโกโมโจ ชนะโอมาฮาซูเปอร์โนวา แล้วพอแมตช์ที่สี่ค่ะ ก็แพ้ Indy Ignite แพ้ดัลลัสพาว และหลังจากนั้นก็มาชนะแกรนด์ราปิดไรท์ชนะโคลัมบัสฟิลรี่ และสองแมตช์ล่าสุดค่ะ แพ้แอตแลนตา แล้วก็แพ้โอมาฮาซูเปอร์โนวา เพราะฉะนั้นแปลว่าพรุ่งนี้ค่ะ เราจะชนะอย่างแน่นอน การเจอกับ Indy Ignite ในครั้งแรก Orlando Valkyries แพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต เป็นการแพ้ในบ้านค่ะ แข่งในบ้านไม่ได้นะคะ แต่ว่านิมิตหมายอันดีค่ะ แหม ใครจะแข่งในบ้านได้มากมายใช่ไหม วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ Orlando Valkyries ก็จะไปเยือน Indy Ignite Indy Ignite มีทีเด็ดอะไรล่ะ Indy Ignite จะมีทีเด็ดอะไร เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ มาดูทีเด็ดของ Orlando Valkyries กันก่อน เพราะตอนนี้ Orlando Valkyries มีการเสริมทัพผู้เล่นนะคะ และผู้เล่นที่ Orlando Valkyries เสริมทัพก็คือแม็กโพดาซาซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลชาวอเมริกันค่ะในตำแหน่งเซตเตอร์หรือว่ามือเซตนั่นเอง ตอนนี้เราก็เห็นว่า Orlando มีมือเซตแค่สองคนใช่ไหมคะ นั่นก็คือน้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์อีกคนหนึ่งก็คือภูคิส และแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาภูคิสก็ลงเล่นแบบยาวๆให้กับ Orlando เลยนะคะ เพราะว่าในแมตช์ที่ผ่านมาที่ Orlando เจอกับโอมาฮาซูเปอร์โนวาวันนั้นน้องชมพู่ไม่ได้ลงไปสัมผัสเกมเลยค่ะ ซึ่งเราก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะน้องชมพู่มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า เพราะว่าในแมตช์ที่เล่นกับแอตแลนตาไว้ในช่วงที่แข่งจบไปแล้วน้องชมพู่ก็เดินไปที่กลุ่มเพื่อนๆแล้วก็ชี้ให้ดูค่ะว่าที่นิ้วดูมันจะเจ็บเราก็เลยเอามาสันนิษฐานว่าอืมวันนั้นที่ใช้ภูคิดยาวๆสงสัยจะเจ็บที่นิ้ว และการที่เสริมแมคเคนซี่โพดาซ่าเข้ามาในทีมคนนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยละค่ะ และเธอผู้นี้ก็คือผู้เล่นที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ โดดเด่นในเรื่องของความสูงมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เธอมีชื่อเสียงมาจากในเส้นทางของวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนั้นถือว่าเป็นผู้เล่นตัวเซตที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ ส่วนในเส้นทางลีกอาชีพของเธอนะ เธอก็มาเริ่มเล่นในรายการลีกอเมริกาตั้งแต่สมัยที่ใช้ชื่อว่า Pro Volleyball Federation นะคะเลยค่ะเธอเข้ามาเล่นในลีก พี วี เอฟ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สังกัดสโมสรแกรนด์ราปิดไรท์แล้วปี สองพันยี่สิบห้า ก็ย้ายไปร่วมทีมกับโอมาฮาซูเปอร์โนวาแล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก แรกเริ่มเซ็นสัญญาให้กับแอตแลนตาไว้ เป็นการเซ็นสัญญาในช่วงปิดฤดูกาลแล้วค่ะ แต่ว่าข้อมูลนี้นี่เอามาจาก Google นะคะ ซึ่งก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะเราคุ้นๆว่าเราเคยเชียร์นักกีฬาคนนี้ไม่แน่ใจว่าลีก เอ ยู หรือว่าลีก พี วี เอฟ กันแน่ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ในตำแหน่งมือเซตก็หายห่วงไปแล้วนะคะ แต่ว่า Orlando Valkyries สิ่งที่ยังคงจะเป็นปัญหาอยู่จากผลงานที่ผ่านๆมาหลายคนก็ลงความเห็นเช่นเดียวกันละค่ะ ว่าปัญหาก็คือเกมรับบอลแรก แต่ว่าปัญหานี้ก็ดีขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าแมดดักก็รับดีขึ้นค่ะ ลูเปอร์ก็รับได้ดีขึ้น และยังมีคอสเน่ชวานซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของเกมรับได้อีก แต่ว่าถ้าใช้คอสเน่ชวานในการลงเล่นหัวเสา ก็จะเห็นได้ว่าเกมบุกก็จะไม่ค่อยดุเด็ดเผ็ดมันมากนัก แต่ว่าคู่ที่ลงตัวมากๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ถ้าต้องการชัยชนะ นั่นก็คือคู่หูของน้องชมพู่ค่ะ กับอเบอร์คอมบี้แมตช์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าแคสบราวน์กลับคืนสู่สนามแล้วค่ะ พอแคชบราวน์มาค่ะ น้องชมพู่กับอเบอร์คอมบี้ก็หาย เกมที่ผ่านมาก็เลยแพ้ไป สองต่อสาม เซตน่าเสียดายมากๆ และ Orlando Valkyries ค่ะ ไม่ควรจะแพ้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องเรียกศรัทธาจากแฟนๆวอลเลย์บอลสักหน่อยใช่ไหม ตอนนี้ Indy Ignite ถือว่าเป็นทีมที่แข่งน้อยนะคะ ลงสนามมาแล้ว แปด ชนะ หก แพ้ สอง แมตช์แรกเอาชนะดัลลัสพาไปได้ สามหนึ่ง ค่ะ แมตช์ที่ สอง ชนะโคลัมบัสเฟลรี่ สามสอง แมตช์ที่ สาม ค่ะ ชนะ Orlando Valkyries สามหนึ่ง แมตช์ที่ สี่ ก็หยุดสถิติชนะรวด สาม แมตช์ค่ะ เพราะว่าไปแพ้ให้กับโอมาฮาซูเปอร์โนวาไป หนึ่งต่อสาม หลังจากนั้นก็ไปชนะแอตแลนตาค่ะ สามหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ไปชนะดัลลัสอีค่ะ สามศูนย์ แล้วถัดมาค่ะ ก็ชนะแกรนด์ราปิดไรท์ สามหนึ่ง จนกระทั่งแมตช์ล่าสุดนะคะ ก็เจอกับความพ่ายแพ้ค่ะ นั่นก็คือแพ้ซานดิเอโกโมโจ ทีมที่เรามองว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยมีพิษสงอะไร แต่ว่า Indy Ignite แพ้ค่ะ หนึ่งต่อสาม เซต เพราะฉะนั้นเกมที่จะเจอกับ Orlando Valkyries Indy Ignite ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เพิ่งจะแพ้มาอาจจะแพ้อีก แต่ว่า Orlando Valkyries แพ้มาสองรอบแล้ว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มันต้องชนะแล้วล่ะค่ะ ทีเด็ดของทาง Indy Ignite ก็คือผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาแล้วก็บีหลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Member Money ผู้เล่นหัวเสาสวมเสื้อหมายเลขเจ็ด และอีกคนหนึ่งก็เป็นทีเลอร์ค่ะ ผู้เล่นบีหลังสวมเสื้อหมายเลขสิบเก้า แล้วก็ยังมีผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็วอีกสองคน ซึ่งก็มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ยิ่งนักเกมวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ก็ขอให้ Orlando Valkyries คนผู้เล่นชุดใหญ่ไฟกระพริบ เพราะว่าโอกาสที่จะคว้าชัยชนะเหนือ Indy Ignite มันก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าพรุ่งนี้ข่าวร้ายก็คือ แมตช์นี้จะไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube เราจะต้องหาดูกันทางเว็บไซต์ Roku Channel ค่ะ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่ถ้าจะเข้าไปดูมันก็ต้องใช้ วี พี เอ็น แต่ว่าเจ๊เล็กจะพยายามหามาให้เพื่อนๆดูให้จงได้ค่ะ พรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้านะคะ ตื่นมาเชียร์น้องชมพู่กัน แต่ว่าถ้าจะดูไฮไลท์ก็อาจจะต้องสายๆหน่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ